สวัสดี ตอนนี้ดูอยู่เกม Sky และวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการคำนับในเกม Sky ว่าเวลาที่เราเนี่ยทำการคำนับใส่คนอื่นเนี่ยเขาก็จะคำนับกลับใส่เรา
คำนับ
เออ คำนับโอ้ยวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทดสอบสังคมในเกม Sky เดี๋ยวผมจะจุดไฟของเขาแล้วก็กด เอ้ยเขาคำนับผมก่อนเลยเออต้องรีบคำนับกับ ผมจะรีบจุดไฟแล้วก็โอ้เขาคำนับก่อนสำหรับการคำนับก็เป็นการทักทายในเกม Sky นะครับ นี่มันเป็นคนมีมารยาท
คำนับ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 
คำนับ
อะไรวะเนี่ยก่อนที่จะไปเนี่ย
ว้าว เกมนี้เป็นเกมที่สังคมดีมากๆเลย ทุกคนเคารพซึ่งกันและกัน
ใช่แล้วครับอย่างที่โคตาพูดแหละเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะโหลดเก็บมาเล่นนะครับ
คำนับ
แต่แกแทรกเรารอบที่3แล้วนะในคลิปนี้แต่เวลาลงทัน Discord The Light ความสดชื่นคู่คนไทย นั่นแหละจบเหอะ